ใกล้จะถึงเวลาที่อดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ต้องไปปรากฏตัวที่ศาลที่เมืองไมอามี่แล้วนะคะเขาเดินทางไปถึงแล้วเพื่อที่จะเตรียมรับรู้ข้อกล่าวหาที่เกี่ยวข้องกับการจัดเก็บเอกสารลับซึ่งเขาจะถูกฟ้องทั้งหมด สามสิบเจ็ด ข้อหาค่ะ ตั้งแต่เช้าก็ได้เห็นเครื่องบินส่วนตัวของโดนัลด์ทรัมป์นะคะมีชื่อโดนัลด์ทรัมป์ด้วยที่เดินทางไปถึงเมืองไมอามี่ เป็นการเดินทางของโดนัลด์ทรัมป์นะคะที่ถูกจับตามองอย่างมากเพราะว่าเขาต้องเตรียมไปขึ้นศาลที่ไมอามี่ค่ะมีผู้สนับสนุนไปรวมตัวให้กำลังใจที่บริเวณภายนอกสโมสรกอล์ฟที่เขาเป็นเจ้าของ การไปปรากฏตัวที่ศาลก็จะถือว่าเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสหรัฐที่อดีตประธานาธิบดีถูกไต่สวนในคดีอาญา ข้อหาที่ถูกฟ้องคืออะไร มีการเปิดเผยออกมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วค่ะข้อกล่าวหามีความยาวถึง สี่สิบเก้า หน้า ทรัมป์ถูกตั้งข้อหา สามสิบเจ็ด ข้อ สามสิบเอ็ด ข้อเกี่ยวข้องกับความจงใจเก็บเอกสารชั้นความลับ ที่เกี่ยวกับความมั่นคงแห่งชาติของสหรัฐ ข้อหาอื่นๆก็เกี่ยวข้องกับการสมคบคิดเพื่อขัดขวางการทำงานของเจ้าหน้าที่และการพูดความเท็จ ซึ่งหน้าตาของเอกสารชั้นความลับก็มีนับหมื่นชุดเลยนะคะที่เก็บไว้ที่คฤหาสน์ของทรัมป์ที่มาอาลาโกที่รัฐฟลอริดา เขาถูกกล่าวหาว่าเก็บข้อมูลที่ละเอียดอ่อนไว้ทั้งๆที่ลงจากตำแหน่งเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด โดยไม่ยอมคืนเอกสารเหล่านี้ทรัมป์ถูกตั้งข้อหาว่าเปิดเผยข้อมูลที่ละเอียดอ่อนซึ่งเป็นความลับของสหรัฐให้กับคนที่ไม่มีสิทธิ์เข้าถึงข้อมูลซึ่งถือว่าเป็นความผิดที่ร้ายแรง พบว่ามีเอกสาร เกี่ยวกับข้อมูลโครงการนิวเคลียร์ความมั่นคงความสามารถของอาวุธสหรัฐและของรัฐบาลต่างชาติ และถ้าเปิดเผยข้อมูลก็จะส่งผลให้เกิดความเสี่ยงต่อการทหารแหล่งข่าวและวิธีเก็บข่าวกรองค่ะ แล้วการไปขึ้นศาลวันนี้จะมีผลอย่างไรทรัมป์ก็ต้องพิมพ์ลายนิ้วมือถ่ายภาพหน้าตรงก่อนที่จะเข้าไปในศาลนะคะและจะต้องให้การต่อผู้พิพากษาค่ะซึ่งทรัมป์เองปฏิเสธมาตลอดก่อนหน้านี้เขาก็ระบุว่าเขาเป็นผู้บริสุทธิ์และการฟ้องร้องเขาในรูปแบบนี้ก็เป็นหนึ่งในกระบวนการล่าแม่มดค่ะ ซึ่งวันนี้ก็ต้องจับตามองการให้การของทรัมป์ต่อศาลที่จะเกิดขึ้นที่เมืองไมอามี่ด้วยค่ะ กระบวนการในศาลก็น่าสนใจค่ะผู้พิพากษาของศาลกลางจอห์นกูดแมนจะเป็นประธานในการฟ้องร้องคดีนี้ แต่คดีนี้ผู้พิพากษาศาลแขวงไอลีนแคนนอนที่ทรัมป์แต่งตั้งก็จะได้ดูแลคดีด้วยซึ่ง แคนนอนเคยตัดสินเข้าข้างทรัมป์มาแล้วในการสอบสวนคดีก่อนหน้านี้ค่ะ